รถเข้าใหม่ rare item หายากมาแล้วอีกหนึ่งคันค่ะ ขอย้ำเลยนะคะว่าหายากสุดๆเลยนะคะ กับ SLC 300 AMG ได้สีขาวเบาะสีแดงด้วยนะคะ และที่สำคัญเลขไมล์เขาเพียงแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้น ฟังไม่ผิดเลยค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆ และรถคันนี้นะคะ หายากสุดๆ ต้องไปรับชมความสวยของเขาแล้วนะคะ และนี่เลยค่ะ จอดอยู่ข้างเราเรียบร้อยแล้วนะคะกับ SLC 300 AMG นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะได้มาพร้อมกับสีขาวเบาะสีแดงด้วยค่ะ เป็นไอเทมที่ฮิตสุดๆเลยนะคะ และ SLC อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าเป็นรถเปิดประทุนของตัว Mercedes-Benz นะคะ และเป็นตัวปัจจุบันตัวล่าสุด และต้องบอกเลยนะคะว่ารถใหม่เขาไม่ผลิตแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่มีรุ่นนี้ไว้นะคะ เก็บไว้ให้ดีเลยค่ะ โดดเด่นสะดุดตาด้วยกระจังหน้าแบบตัว Diamond Grille นะคะ จุดเด่นของตัวแถบสีดำนี้นะคะ จะช่วยตัดให้กระจังหน้าตัว Diamond Grille ค่ะ เด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ดาว Mercedes-Benz นะคะคันนี้เป็นแบบดาวเต็ม Distronic ด้วยค่ะ มีความหรูหราแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ กันชนด้านหน้านะคะ จะเป็นดีไซน์ใหม่เช่นกัน จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาว มีลิ้นด้านหน้าเป็นอลูมิเนียมด้วยค่ะ ให้ความทันสมัยมากๆ และโคมไฟหน้าค่ะ เปรียบเสมือนดวงตาของตัวรถเลยนะคะ สวยมีมิติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายของตัว LED ที่ซ่อนอยู่ด้านในนะคะ ลองสังเกตดีๆว่าจะมีในส่วนของตัวลายคาร์บอนด้วยค่ะ ให้มิติมากๆ มีในส่วนของแถบสีขาวรอบตัวโคมไฟนะคะ แล้วด้านในก็จะเป็นตัวสีดำ เวลาขับขี่นะคะ จะให้ความสวยงามของไฟหน้า แล้วก็มีสง่าราศีสุดๆเลยค่ะ แถมยังเป็นระบบ Intelligent Light System ด้วยนะคะ เป็นไฟอัจฉริยะนั่นเอง และสำหรับล้อของเขานะคะ จะเป็นล้อ AMG ค่ะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ แล้วเป็นลายซี่ เป็นสี bi-color ด้วยนะคะ และลองสังเกตที่ด้านหน้าตัวรถนะคะ จะมีตัวฝากระโปรงที่ใหญ่มากๆ นั่นก็คือจุดเด่นของตัวรถ Roadster เลยค่ะ และแน่นอนว่ารถคันนี้เป็นรถแบบเปิดประทุนถูกต้องไหมคะ เขาก็จะสามารถเปิดประทุนแล้วก็ปิดประทุนได้ ด้วยความเร็วนะคะ จะเร็วกว่าตัว SLK ตัวก่อนค่ะ และด้านบนของเขาจะเป็นหลังคาแก้วที่ top ด้วย Panoramic Glass Roof นะคะ เป็นกระจกแก้วสีดำ แล้วเขาก็จะตัดกับตัวรถสีขาวสวยที่สุดเลยค่ะ เหลือบไปเห็นด้านในเป็นเบาะสีแดง two-tone ตัวท็อปด้วยนะคะ รถสีขาวเบาะสีแดงเนี่ยหายากสุดๆเลยค่ะ พร้อมประตูของเขานะคะ มีตัวระบบ Keyless Go Package เปิดปิดตัวรถขึ้นลงตัวรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ ง่ายๆพกไว้ในกระเป๋านะคะ ก็เปิดขึ้นลงได้แล้วค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหลังนะคะ ลองสังเกตจุดที่สวยที่สุดนั่นก็คือนี่เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะออกแบบมาได้สวยมากๆสำหรับ SLC ตัวนี้นะคะ เป็นแบบเส้น LED 2 ชั้นเลยนะคะ และด้านล่างยังมี diffuser ของตัว AMG เป็นแบบปลายท่อคู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูพื้นที่เก็บของบ้างดีกว่านะคะว่าจะพอเก็บของได้แค่ไหนนะคะ เปิดมาเราจะเจอหลังคาที่เป็นหลังคาพาโนที่เราบอกไว้ แต่เขานะคะจะมีในส่วนของตัวกันค่ะ ไม่ให้ของนะคะกระแทกโดนหลังคาเวลาเราเปิดประทุนนั่นเอง พื้นที่เก็บของนะคะ ที่จริงแล้วก็ยังพอสามารถใส่ของได้เช่นกันนะคะ จะเป็นกระเป๋าที่ขึ้นเครื่องบินแบบเล็ก ๆ หรือว่าแบบกลางก็สามารถใส่ได้ ถือว่าใช้ประโยชน์แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะสำหรับ SLC คันนี้ ต่อเรื่องเครื่องยนต์เลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับขุมพลังเบนซินถึง 2,000 ซีซีกับอีก 245 แรงม้า เรียกได้ว่าแรงม้าของเขานะคะ เป็นน้องของตัว Porsche 718 เลยก็ว่าได้ค่ะ แถมยังมีเกียร์อัตโนมัติอีก 9 สปีดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะกำลังตามหา SLC 300 AMG สีขาวเบาะสีแดงต้องรีบสแกน QR Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะ และภายในนะคะนี่เลยค่ะ จะเป็นโทนสีแดงนะคะ แล้วตัวเบาะแบบใหม่ของเขาจะเป็นสีแบบ two-tone ปีกเบาะสีดำสลับกับตัวเบาะสีแดงนะคะ จะมีมิติความสวยทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ และคอนโซลตรงกลางของเขาเป็นลายตัวคาร์บอนด้วยนะคะ เป็นสีเงินไม่ใช่แค่คอนโซลนะคะ แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นตัววัสดุเดียวกันเลยค่ะ หน้าจอของเขาจะเป็นตัวจอ Command Online นะคะ เป็นจอดิจิตอลแบบสีแบบใหม่ค่ะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณลูกค้าได้นะคะ หรือว่าเราจะดู Navigation หรือว่าใช้งานการตั้งค่าตัวรถนะคะ สามารถ control ได้ง่ายๆที่ controller ตรงนี้เลยค่ะ แผงควบคุมก็จะเป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะ และลองสังเกตดูตรงคอนโซลด้านหน้านี้นะคะ โหมดฟังก์ชันการใช้งานน่ะเต็มทุกปุ่มเลยค่ะ เริ่มไล่ตั้งแต่ตัวเบาะเลยนะคะ เป็นเบาะ Heating Seat ปรับได้ 3 เลเวลค่ะ การปรับโหมด Dynamic Select นะคะ ก็ปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Sport Comfort Sport Plus Eco หรือว่า Individual นะคะ มีตัวป้องกันการลื่นไถลไฟฉุกเฉิน ตัว Auto Start Stop นะคะ แล้วก็ตัวปิดเซ็นเซอร์ด้วยค่ะ และตัวแอร์ของเขานะคะ สามารถปรับระดับแรงลมแล้วก็แยกกับอุณหภูมิได้ เกียร์เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นเกียร์ดีไซน์ใหม่ค่ะ แต่เขานะคะยังคง character ของตัวรถ Roadster ค่ะ นั่นคือการเข้าเกียร์นะคะ สามารถเข้าเกียร์ได้ที่คอนโซลตรงกลาง แล้วก็การปรับนะคะจะให้อรรถรสกับการขับขี่แบบมากๆ และเป็นเกียร์แบบ 9 สปีดด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ของ AMG ดีไซน์ใหม่เป็นแบบท้ายตัดนะคะ มี multifunction แล้วก็ Paddle Shift ด้วยค่ะ การขับขี่นะคะจะสังเกตได้ว่าตัวรถ Roadster คันนี้จะมีลักษณะที่จุดสูงถ่วงต่ำนะคะทำให้ตัวรถอาจจะมีความเตี้ยเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการขับขี่ แล้วก็ขับสนุกมากอีกด้วยค่ะ และฟังก์ชันพิเศษของคันนี้มีมาเพิ่มอีก 2 อย่างค่ะ ทั้งนาฬิกา Analog Clock นะคะ ที่จะต้อง add option เพิ่มเติม แล้วก็ตัว Air Guide ค่ะ ตัวปิดนะคะไม่ให้ ลมตีเข้ามาในห้องผู้โดยสารตอนเราขับแบบเปิดประทุนแบบนี้ ต้องถูกใจสาวๆ แน่นอนเลยค่ะ ขอสรุปเลยนะคะสำหรับ SLC 300 AMG คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีขาวและภายในเป็นเบาะสีแดง ย้ำก่อนเลยนะคะว่าเป็น rare item หายากแบบสุดๆเลยค่ะ
Yes.
และเลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้นะคะ หารเฉลี่ยแล้วเขาใช้งานมาปีละแค่ 3,000 โลเองค่ะ น้อยแบบสุดๆ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ เป็นรถสุดเบนซ์ไทยแลนด์ด้วย และราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เพียงแค่2,800,000กับอีก 90,000 บาทเท่านั้นค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะสำหรับคันนี้มีแค่หนึ่งเดียวใน BENZ NK จริงๆ ค่ะ หายากสุดๆเลยนะคะ แถมเลขไมล์ก็น้อยมากๆ ต้องรีบมาดูแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ